ดวงชะตาชาวธนูนะคะในช่วง 2-14 มิถุนายนมีดาวเป็นเกษตราธิบดีหลายดวงนะคะเป็นมาตรฐานทางดวงดาวบ่งบอกถึงเรื่องความเข้มแข็งนะดังนั้นดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์เป็นเกษตรนะคะชาวธนูจะเกิดสิ่งใดขึ้นไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีธนูรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 ธันวาคมถึง 14 มกราคมก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะ สำหรับชาวธนูนะคะดาวอังคารย้ายวันที่ 2 มิถุนายนนะคะดาวอังคารจะเกี่ยวข้องกับเรื่องโชคดีโชคเฮงนะเมื่อย้ายมาเป็นเกษตรนะคะผลดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวธนูก็คือมันจะเป็นช่วงเวลาที่มีโชคมีลาภบ่อยขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง โชคเฮงทางการค้านะซื้อถูกขายแพงนะคะมีจังหวะต่อยอดลงทุนเก็งกำไรช่วงนี้อาจจะมีผลกำไรเข้ามาสม่ำเสมอนะจะมากจะน้อยในแต่ละรอบก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านนะคะดาวอังคารยังเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยนะช่วงนี้จึงมีเหตุได้ลาภแบบคาดไม่ถึงอะไรที่ไม่ได้หวังหรือว่ามาจากทางไกลนะคะคนต่างจังหวัดต่างประเทศนะมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับโชคลาภของชาวธนูช่วงนี้ได้นะคะอย่างไรก็ดีวินาศมันก็หมายถึงรายจ่ายได้ด้วยนะคะหนี้สินนะสิ่งที่คาดไม่ถึงปัญหาเฉพาะหน้านะคะดังนั้นช่วงนี้เรื่องของการแก้ไขปัญหาลูกหลานบริวารนะก็ถือเป็นภาระหน้าที่ของชาวธนูนะคะมีเหตุต้องใช้เงินนะบางทีก็รั่วไหลนะไปกับเรื่องการเลี้ยงดูภาระส่งเสียนะรวมไปถึงเรื่องสัตว์เลี้ยงบ้างก็ได้สำหรับบางคนนะคะ ดาวอังคารช่วงนี้นะคะถือว่ามีกำลังเสถียรดังนั้นก็จะเกิดโชคแบบคาดไม่ถึงได้นะบางทีก็เล็กๆน้อยๆมาบ่อยๆนะคะผลกำไรบางอย่างเกิดขึ้นนะจากแหล่งช่องทางที่คุณกำลังหยิบจับทำอยู่นะคะหรือว่าบางท่านนะมีโปรเจกต์โครงการส่วนตัวช่องทางลับๆคนเดียวนะหรือช่วงนี้บางทีได้เงินแบบฟลุกๆคาดไม่ถึงได้นะคะสำหรับดาวศุกร์ช่วงนี้นะคะก็เป็นเกษตรด้วยนะโดยดาวศุกร์จะอยู่ในภพเรือนอรินะคะ ดาวศุกร์เป็นอริในภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องอุปสรรคปัญหาการแบกรับนะเรียกว่าลาภผลช่วงนี้นะคะมันเหนื่อยกว่าจะได้มานะบางครั้งก็ยุ่งยากซับซ้อนนิดนึงนะหรือว่างานการที่ทำหลักๆนะคะมีปัญหาให้แก้ไขหลายด้านหลายส่วนนะหรือเกิดความไม่แน่นอนในเชิงการงานได้เนื่องจากดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวลาภผลโดยตรงนะคะแต่ไปมีกำลังเข้มแข็งในภพเรือนอริมันหมายถึง ลาภผลที่ได้มาโดยยากนะคะอะไรที่ลงมือลงแรงนะคะเหนื่อยยากกว่าปกติซับซ้อนนะหรืออะไรที่ใช้ความสามารถความอดทนกว่าปกตินะก็จะมาเป็นลาภเป็นผลให้กับชาวธนูได้ด้วยนะคะสำหรับดาวหลายดวงช่วงนี้นะคะอยู่ในภพเรือนอริดังนั้นมันก็จะเป็นเชิงปัญหาการแบกรับรอบตัวมันก็อาจจะมีจุกจิกเยอะหน่อยนะคะเรื่องของตัวตนก็อยู่ในภพอริด้วยนะก็ส่งผลกับเรื่องสภาวะจิตใจสุขภาพนะอาจอยู่ในช่วงที่รู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะคะหรือว่าบางท่านก็เกิดปัญหาสุขภาพได้เนื่องจากช่วงนี้ดาวพฤหัสโคจรรวดเร็วด้วยนะคะ ในหลังวันที่ 10 มิถุนายนไปนะคะดาวพุธจะออกจากภพอริดวงแรกนะคะดาวพุธจะเป็นดาวกัมมะของชาวธนูดังนั้นใครมีภารกิจเยอะนะคะมีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานตำแหน่งหน้าที่นะหรือช่วงนี้หยิบจับทำอะไรรู้สึกมันเหนื่อยๆยากๆนะคะหลังวันที่ 10 ดาวพุธก็คือดาวกัมมะนะคะ เป็นเกษตรด้วยนั้นถือว่าปัญหาก็จะมีจุดคลี่คลายนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารนะหากที่ผ่านมามันมักจะมีปัญหาความไม่ราบรื่นในเชิงผู้ร่วมงานนะคะคนที่เราเกี่ยวข้องในเชิงผลประโยชน์นะมีปัญหาอุปสรรคก็ถือว่าดาวพุธย้ายมาเป็นเกษตรส่งผลดีกับเรื่องการสื่อสารนะคะหากมีปัญหาในเชิงคู่กรณีนะหรือว่าอุปสรรคเยอะมันก็จะใช้วาจาแก้ไขปัญหาได้หลังวันที่10นะคะไม่ว่าจะเป็นพูดคุยไกล่เกลี่ยโน้มน้าวต่อรองนะหรือว่าผัดผ่อนต่างๆนะคะ ดาวพุธก็จะมาเป็นเกษตรในภพเรือนปัตตนิก็คือเรื่องคู่กรณีนะคะคู่ค้าคู่สัญญาคู่ครองรวมไปถึงนะคะใครที่ทำงานในเชิงสื่อสารใช้คำพูดนะคะนำเสนอ present content นะคะก็ถือว่าดาวพุธโคจรออกจากภพอริส่งผลดีขึ้นนะเรียกว่ามันจะมีประสิทธิผลดีขึ้นนะคะสำหรับชาวธนูนะคะจะมีดาวประจำตัวประจำอยู่ในภพอรินะเรียกว่าตลอดปี67นะคะบ่งบอกถึงภารกิจนะมักเกี่ยวข้องกับครอบครัวครัวเรือนนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะก็เกี่ยวข้องกับ การดูแลครอบครัวนะก็เป็นปีที่เหนื่อยๆนะกับความเจริญก้าวหน้าของลูกหลานนะแต่ก็คือเป็นภารกิจที่ชาวธนูเสียสละเพื่อคนอื่นนะคะเรื่องของการเหนื่อยเกี่ยวข้องกับพันธุนะบางท่านเป็นเชิงสินทรัพย์นะคะเช่นอยู่ในช่วงสร้างซ่อม ตกแต่งปรับปรุงนะหรือมีเหตุ เรื่องแก้ไขปัญหาในบ้านในครัวเรือนนะก็จะเป็นจังหวะที่ ต้องใช้จ่ายเงินทองไปกับเรื่องเหล่านี้นะคะรวมไปถึงมันอาจจะหมายถึงการได้สินทรัพย์ขนาดใหญ่ก็ได้นะได้ที่ดินได้บ้านได้รถนะแต่ก็คือมีภาระผ่อนชำระนะหรือรับผิดชอบอะไรเพิ่มขึ้นนะเนื่องจากได้สินทรัพย์ใหญ่มานะก็จะเป็นแนวนี้ได้เหมือนกันนะคะดังนั้นตลอดปี67นะก็เป็นปีที่ชาวธนูถือว่ามีเป้าหมายนะคะมีภารกิจเพื่อคนอื่นนะหรือการแบกรับต่างๆในช่วงปีนี้นะคะก็อาจจะไปงอกเงยเห็นผลชัดเจนในปีถัดไปหลังดาวพฤหัสย้ายรอบหน้านะคะสำหรับชาวธนูนะคะดาวเสาร์นะคะอยู่ในภพเรือนสหัชชะช่วงนี้จะมีดาวพระเกตมาประกบด้วยนะก็เรียกว่าเป็นการกระตุ้นเรื่องเงินทองนะคะเงินทองจากเรื่องสังคมแวดวงการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะก็ถือว่ามันก็อาจจะมีด้วยนะในขณะเดียวกันนะคะรายจ่ายในเชิงสังคมมันก็มีเหมือนกันนะเช่นการช่วยเหลือคนใกล้ตัวนะคะงานประเภทที่ต้องต่างตอบแทนกำไรน้อยนะหรือในเชิงใส่ซองช่วยเหลือต่างๆก็อาจจะมีในช่วงนี้ได้สำหรับภาพรวมของชาวธนูนะคะในช่วงที่ดาวเป็นเกษตรหลายดวงส่งผลโดดเด่นในเชิงเรื่องการใช้โชคใช้ดวงในเชิงการงานการค้าได้เช่นเรื่อง แย่งชิงประมูลแข่งขันนะคะเรื่องของการลงทุนน้อยได้มากเรียกว่าช่วงนี้ก็มีจังหวะแบบนี้มาปะปนนะคะ บางอย่างเกิดขึ้นจากเรื่องของไอเดียความคิดจินตนาการนะหรืออะไรที่ไม่ได้คาดหวังไว้นะประสบผลสำเร็จเกินคาดเช่นเรื่องของ การออกแบบสร้างสรรค์ ความแตกต่างทางการงานการค้านะคะ หรือว่ามีโชคบางประการจากเรื่องแวดวงสังคมเด็กเยาวชนวัยรุ่นนะคะ บางท่านไปได้ดีกับเรื่องของสะสมงานอดิเรก ความสามารถพิเศษ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นจุดรายได้เสริมของชาวธนูสำหรับดาวรวมตัวในภพอรินะคะ สิ่งที่ชาวธนูต้องระมัดระวังในช่วงนี้ก็คือเรื่องการเข้าไปอยู่ในสังคมที่มีการแข่งขันสูงนะคะ เรื่องอะไรที่เป็นเชิงคู่แข่งอุปสรรคศัตรูก็มีผลได้ นอกจากนี้นะคะ มันยังหมายถึงเรื่องของเป็นช่วงเหนื่อยๆทางการเรียนการศึกษาด้วยนะ อาจจะอยู่ในช่วงสอบนะคะ ไปเจอเรื่องยากๆที่ไม่ค่อยถนัดนะ หรือว่าเดือดร้อนวุ่นวายยุ่งยากเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆนะ เนื่องจากดาวพฤหัสนะคะ ก็อยู่ในภพเรือนอริและโคจรเร็ว ดังนั้นก็เป็นจังหวะที่หลายๆอย่างมันก็จะมีปัญหาอุปสรรคได้บ้าง ในเชิงการเรียนการศึกษาการประเมินผลนะก็ส่งผลเพราะว่ามันเป็นความหมายของดาวพฤหัสนะคะ ดังนั้นใครที่ทำงานในเชิงเกี่ยวข้องกับแวดวงความรู้นะก็จะเป็นช่วงที่อาจจะต้องพลิกแพลงดัดแปลงมากหน่อยสำหรับการนำเสนอการใช้ความรู้ในการหากินนะคะ รวมไปถึงใครที่มีโปรเจกต์ของการเรียนการสอบช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ต้องใช้ความตั้งใจสูงขึ้นนะคะ เป็นอะไรที่สมาธิเราอาจจะวอกแวกได้ง่ายนะคะ มีความเบื่อหน่ายกับเรื่องการท่องจำทฤษฎีนะก็ส่งผลให้จะต้องหาแรงบันดาลใจหาจุดมุ่งหมายในการเรียนการสอบช่วงนี้ เป็นช่วงที่ใช้แรงกายแรงใจมากขึ้นนะกับการทำกิจกรรมในเชิงการเรียนการสอนของชาวธนูนะคะ ให้ไว้เป็นข้อมูลสำหรับชาวธนูนะคะ บางเรื่องก็ดีนะ บางเรื่องก็ให้ไว้เป็นข้อมูลไว้เตือนใจนะคะ พบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ